안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยกับเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือการลงรูปของลิซ่าจากทางค่ายอินเตอร์นั่นเอง นั่นก็คือค่าย Universal Music นั่นเองนะครับได้มีการลงรูป IG ของทาง Official ค่ายเลย Universal Music Group ลงรูปลิซ่านะครับตอนที่ไปเที่ยวที่ทะเลมา ซึ่งการโพสต์รูปใน IG Official ค่ายในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการโพสต์รูปลิซ่าแบบเดี่ยวๆเลยด้วยนะครับไม่ได้มีรูป member คนอื่นๆพร้อมกับใส่แคปชั่นเอาไว้นะครับว่าลาลิสาแล้วก็อีโมติคอนหัวใจที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงิน สื่อถึงทะเลนะครับสื่อถึงความแบบว่าน้ำทะเลสีสดใสรักทะเลรักลิซ่านั่นเอง ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่ทางค่ายเนี่ยได้มีการซึ่งหลังจากที่ทางค่ายอินเตอร์อย่าง Universal Music นะครับได้มีการลงรูปลิซ่าไปเนี่ยแฟนๆก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลย ทั้งแบบ global icon นะครับทั้งแบบ Queen Lisa Queen K-pop Queen Inter ต่างๆ มากมายเลยเป็นรูปภาพที่แบบเห็นกี่ครั้งดูกี่ครั้งก็รู้สึกสดใสไปกับลิซ่าของเรานั่นเองนะครับถูกอกถูกใจแฟนๆกันมากๆ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แฟนๆพูดถึงการหลังจากที่เห็น Universal Music Group เนี่ยลงรูปลิซ่าใน IG เพียงแค่คนเดียวและหลายเสียงก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนค่ายใหม่หรือเปล่า ย้ายค่ายใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของสัญญานั่นเองที่กำลังพูดคุยตกลงกันอยู่ และดูจะยังไม่มีผลนะครับออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าแล้วก็ member ทั้ง Blackpink เลยเนี่ยจะต่อสัญญากับทาง YG หรือเปล่า ไม่ได้มีเพียงแค่ลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่า member ทั้ง 4 คนเนี่ยยังไม่ได้ตอบตกลง หรือว่ายังไม่มีการยืนยันแบบ 100%ว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา ยิ่งมาเห็นแบบนี้เนี่ยแฟนๆบางส่วนก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าลิซ่าเนี่ยจะไปอยู่ค่ายอินเตอร์แบบจริงจังไปแบบเต็มตัวแล้วใน Universal Music แต่แฟนๆอีกส่วนหนึ่งก็ออกมาบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆกันก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Universal Music ก็จะชอบลงรูปลิซ่าเดี่ยวๆบ่อยครั้งอยู่แล้วไม่ได้มาเป็นแบบว่าครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็แคปชั่นเนี่ยไม่ได้มีการแบบ Welcome to ค่ายหรือว่าอะไรเลยนะครับก็ลงรูปลิซ่าตามปกตินั่นเอง อาจจะเพราะว่าแอดมินเนี่ยเป็นเมนลิซ่าหรือว่าคิดถึงอยากเจอลิซ่าหรือเปล่าก็เลยลงรูปลิซ่าเดี่ยวๆเพื่อเป็นการบอกลิซ่าให้รู้ว่านี่ตรงนี้มีคนคิดถึงนะทีมงานที่ค่ายฝั่งนี้เนี่ยเขาคิดถึงมาทำเพลงใหม่หรือเปล่ามาอะไรกันดีไหมนะครับก็เป็นเรื่องที่แฟนๆกำลังพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ บางส่วนก็บอกว่าลิซ่าจะย้ายค่าย บางส่วนก็บอกว่าอยากให้ใจเย็นๆลิซ่ายังไม่ไปไหนในตอนนี้ต้องรอสัญญาจากทางค่าย หรือว่ารอการประกาศการแถลงการอย่างเป็นทางการของทางค่ายกันก่อน สาว pop star ของเรานะครับเพียงแค่ Universal Music เนี่ยโพสต์รูปไปเที่ยวทะเลเลยไม่ได้เป็นรูปที่แบบสื่อให้เห็นถึงการที่จะมาอยู่ค่ายหรือว่าอะไรเนี่ยก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนคิดว่าลิซ่าจะไปอยู่ฝั่งอินเตอร์แบบเต็มตัวแล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ YG แล้วก็มีการทำงานร่วมกัน แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นแบบไปถาวรเลยไปจริงจังเลยหรือเปล่านะครับแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของแฟนคลับเท่านั้นที่ตื่นเต้นกับ ความโพสต์รูปนะครับที่ Universal เนี่ยเขาลงรูปลิซ่าเดี่ยวๆคนเดียว แต่ใดๆก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าอยากเจอคิดถึงลิซ่านั่นเองและแอดมินเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเมนลิซ่าด้วยนะครับก็เห็นรูปลิซ่าสดใสสดใสก็มาแจกความสดใสให้คนที่ follow account IG Official ของ Universal Music Group ไว้เท่านั้นเองสำหรับเรื่องนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องเรากันไว้ด้วยนะครับใครชอบยังไงก็ฝากแชร์คลิปของเราไปข้างนอกด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ต้องไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง